ใช้ชีวิตประหยัดเพื่อภรรยาเด็ก เผยภาพแฟนสาวทองขาว ทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อย สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ ทองขาว ภัทรโชคชัย ที่เปิดตัวแฟนสาวสวยรุ่นลูก ดีกรีพริตตี้สุดแซ่บ ชื่อว่าน้องมิว ที่อายุน้อยกว่าเจ้าตัวถึง สามสิบสอง ปี และหลังจากนั้น ทองขาวได้บอกความในใจกับน้องมิวว่า อยากขอบคุณที่มีวันนี้ และก็วันที่ผ่านมาน้องมิวเติมเต็มความสุขให้เรา ทำให้เรามีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้ม อยากขอให้น้องมิวอยู่กับผมแบบนี้ตลอดไป ก่อนจะทำเซอร์ไพรส์ขอน้องมิวแต่งงานกลางรายการ ทำเอาแฟนๆที่ดูไลฟ์สดต่างส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันยกใหญ่ แต่ทั้งนี้เรื่องของวัยไม่ใช่อุปสรรคของความรัก หากเพียงแต่ความเข้าใจเท่านั้น จะเห็นว่าในเฟซบุ๊กของทั้งคู่มีการลงภาพหวานๆให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง และมิวได้เคยกล่าวไว้ถึงความรักครั้งนี้ของเธอ พร้อมกับเอ่ยขอบคุณทองขาว แฟนรุ่นใหญ่หัวใจอบอุ่น โดยบอกว่าไม่รักไม่ได้แล้ว ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้ ขอบคุณที่คอยบอกว่าเราคือชีวิตของกันและกัน นอกจากนี้น้องมิว ตนยังบอกว่าพี่ทองขาวเหมือนอายุ สิบแปด ปี อึดทนนานมาก และหลังจากนั้นทองขาวได้บอกความในใจกับน้องมิวว่า อยากขอบคุณที่มีวันนี้ แล้วก็วันที่ผ่านมาน้องมิวเติมเต็มความสุขให้เรา ทำให้เรามีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้ม อยากขอให้น้องมิวอยู่กับผมแบบนี้ตลอดไป ก่อนจะทำเซอร์ไพรส์ขอน้องมิวแต่งงาน ทำเอาแฟนๆที่ดูไลฟ์สดต่างส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันยกใหญ่ น้องมิวบอกว่าครั้งแรกที่เจอพี่ทองขาวรู้สึกว่าเขาหล่อ และชอบที่เขาสอนให้รู้จักใช้ชีวิต สอนทุกอย่าง ทางบ้านของเราก็รักเขา พี่ทองขาวเป็นคนอบอุ่นเหมือนพ่อ ไปกับเราได้ทุกที่ ไม่ร้ายเหมือนในทีวีเลยสักนิด เราคบกันไม่ใช่เพราะหน้าตา ไม่ใช่เพราะเขาเป็นดารา ไม่ได้คบกันเพราะสร้างกระแส ไม่ได้อยากดัง ส่วนที่กระแสฮือฮาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ทองขาวบอกว่าก็ขำๆ จริงๆคบกันมานานเกือบสองปีแล้วแต่เพิ่งเป็นข่าว เราอยู่แบบเปิดเผยสาธารณะอยู่แล้วไม่ได้ปิดบังอะไร พอเป็นประเด็นสังคมก็มีคนวิจารณ์ว่าคบกันไม่รอด เพราะอายุห่างกันถึง สามสิบสอง ปี แต่จริงๆแล้วอายุห่างกันไม่ได้เป็นปัญหาเลย เราสองคนไม่มีอะไรต้องปรับหากันเลย อยู่ด้วยกันเพราะความเข้าใจกัน อายุไม่เป็นอุปสรรค ทองขาวกล่าว ส่วนเรื่องของอนาคตไม่ได้วางแผนอนาคตอะไร เราคบกันเลยคำว่าดูใจไปแล้ว พ่อแม่ของฝ่ายหญิงก็แฮปปี้ ส่วนเรื่องมีลูกทางผู้ใหญ่ก็อยากมีหลาน พอเมื่อไหร่ก็มีได้เลย แต่น้องมิวบอกอยากทำงานก่อน